และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถรับ quest ได้ เนื่องจากค่าชื่อเสียงไม่เพียงพอ และวิธีการหาชื่อเสียงที่เร็วที่สุดณเวลานี้ จะมีวิธีการอย่างไรนั้น ไปติดตามกันได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นด้วยกัน สามารถกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามช่อง IamSank เพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการ live stream สามารถมาเล่นด้วยกันใน live stream ได้ตลอดเวลา ส่วนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามรับชมกันได้ใน Blackhawk Rescue Mission 5 เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Blackhawk Rescue Mission 5 นั่นเองนะครับผมกลับมากันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับกับปัญหาโลกแตกนะเรียกว่าปัญหาโลกแตกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในคลิปที่ผมโพสต์ที่ผมลงคลิปไปไม่ว่าจะเป็น วิตามินหรือว่าคลิปอัปเดตใหม่นะครับของ Blackhawk Rescue Mission 5 เนี่ยหรือว่าคลิปทำ quest เองก็ตามนะครับในทุกคลิปเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ที่เหมือนกันเลยนะครับว่าพี่ครับทำไมถึงทำ quest บางอย่างไม่ได้หรือว่าทำ quest ไม่ได้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าจะมีคนติดปัญหานี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกี่ยวกับค่าชื่อเสียงนะหรือว่าค่า reputation นั่นเองนะครับผมว่าเอ้ยมันได้มายังไงแล้วก็วิธีเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามกันนะครับว่าทำไมถึงทำ quest ไม่ได้แล้วก็ค่า reputation เนี่ยมันมีวิธีการเอามายังไง แล้วก็วิธีการฟาร์มค่าชื่อเสียงให้ได้มากที่สุดในเวลาอันสั้นที่สุดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปชมเนื้อหาในคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะมาเล่นด้วยกันใน live stream นะครับก็อย่าลืมเลยนะครับที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารการ live stream นั่นเองนะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะก็คือไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยนะครับว่าทำไมเราถึงทำ quest ไม่ได้แล้วค่าชื่อเสียงเนี่ยมันหามาได้ยังไงมันฟาร์มมาได้ยังไงนะครับผมไป let's go ก็สำหรับคำถามในข้อแรกนะครับว่าค่าชื่อเสียงเนี่ยหรือว่าค่า reputation เนี่ยมันหามาได้ยังไงนะครับผมก็ตอบได้ง่ายๆ แล้วก็ฟังคำถามเดียวก็คือจบปิดคลิปได้เลยก็คือสามารถไปได้มาจากการช่วยเหลือตัวประกันนั่นเองโอเคครับจบปิดคลิปได้ นี่ผมพูดจริงกันเนี่ย <laughs> แค่นี้เลยเอาละถึงคำตอบมันจะดูง่ายไปสักหน่อยแล้วนะแต่ว่าวิธีการทำเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมก็คือการที่เราจะบุกเดี่ยวแล้วก็ไปช่วยตัวประกันเนี่ยแต่ละที่ของมันเนี่ยก็จะมีความยากของมันนะครับก็คืออยู่สถานที่ที่ใกล้ที่สุดที่มีตัวประกันให้เราช่วยเหลือนะครับผมก็จะมีในเมือง ทะเลทรายนะครับหรือว่าเมืองเอชาร่านั่นเองนะครับแล้วก็หมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะครับหรือว่าวิลเลจนั่นเองนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเหมืองนั่นเองนะครับหรือว่า quarry นั่นเองนะครับผมก็ทั้ง 3 ที่เนี้ก็จะมีระดับความยากที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสถานที่ที่สามารถฟาร์มค่า reputation หรือว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยได้รวดเร็วที่สุดด้วยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นการฟาร์มพวกเงินกับค่าประสบการณ์เนี่ยไปในตัวด้วยนะครับว่ามีที่ไหนกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยละกันอ๋อแล้วก็สำหรับคำถามที่ว่าการที่เราจะช่วยเหลือตัวประกันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราจะต้องมียานพาหนะก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะทางบกนะครับหรือว่ารถพวก Stryker พวก Humvee อะไรแบบนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นอากาศยานก็ได้นะครับอย่างที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ Little Bird นั่นเองนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็คือมันไม่จำกัดนะครับว่าจะใช้เป็นอากาศยานแบบไหนนะหรือว่ายานพาหนะแบบไหนนั่นเองแต่ว่าในการฟาร์มที่รวดเร็วที่สุดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ยานพาหนะที่เร็วที่สุดนะครับผมก็คือ Little Bird นั่นเองนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ระดับต่ำที่สุดแล้วนะครับผมแต่ว่ามีประโยชน์สูงสุดและผมก็ชื่นชอบใช้มันบ่อยเลยแหละในช่วงนี้นะครับผมในการพาไปฟาร์มหรือว่า ไปฟาร์มค่าต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ระดับต่ำที่สุดเลยนะก็คือปลดล็อกได้ง่ายที่สุดถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ2ดาวหรือเปล่านะ ถ้าผิดถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันนานมาแล้วผมก็ไม่ได้กดดูด้วยในเมื่อกี้นะครับถึงเจ้านี่จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ระดับต่ำที่สุดนะครับแต่ว่าก็มีความรวดเร็วและก็ความคล่องตัวเนี่ยที่มากที่สุดด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็สามารถนั่งได้ถึง6คนแต่ว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับเพราะว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวประกันได้ทีละ2คนเท่านั้นนะครับผมโดยการที่พาเขามานั่งในตรงนี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปจุดฟาร์มกันได้เลยดีกว่านะครับผมไป let's go โอเค ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความไกลของแต่ละสถานที่กันสักหน่อยดีกว่าว่าตรงไหนมันไกลมากไกลน้อยอะไรยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับเมืองที่เราฟาร์มบ่อยที่สุดใน patch ก่อนนะครับก็คือเมืองนู้นเอลชาร่านั่นเองนะครับซึ่งระยะทางเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องแลกมานะครับสำหรับการช่วยเหลือตัวประกันนะก็คือเราจะต้องปะทะกับศัตรูจำนวนมากเลยแล้วก็ศัตรูของเมืองเอชาร่าเนี่ยเติมไวโคตรนะครับแป๊บเดียวเนี่ยกำลังเสริมของศัตรูก็มาแล้วนะครับผมแทบจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาเราฟาร์มชุดหนึ่งเสร็จนะครับเราพาตัวประกันมาส่งเสร็จเนี่ยเราก็ต้องไปเริ่มสู้ใหม่ใช่ไหมในการที่เราจะต้องฝ่าศัตรูเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไปช่วยใหม่อีกรอบนึงซึ่งยากลำบากมากในการฟาร์มนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของผมเฉยๆนะและก็สำหรับในจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมถัดจาก Operating Base เนี่ยมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็คือหมู่บ้านนะครับอยู่ทางซ้ายมือแล้วก็ Quarry นะครับอยู่ทางขวามือนั่นเองนะครับผมอ่ะอยู่ใกล้กันขนาดนี้นะครับระยะทางเนี่ยพอๆกันเลยนะครับแล้วมันต่างกันยังไงนะครับความยากความ การที่เราจะช่วยเหลือตัวประกันเนี่ยมันยากแตกต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับในหมู่บ้านนะครับก็คือประชากรอยู่อย่างหนาแน่นนะครับก็คือเดินไปตรงไหนเนี่ยก็เจอตัวประกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าศัตรูก็เยอะด้วยเช่นกันนะครับศัตรูเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะว่าตามบ้านตามอะไรเนี่ยซอกหลืบมันเยอะครับแล้วก็ทางคนทำเกมเนี่ยเขาก็จะแอบวางพวกenemy unit นะครับหรือว่าศัตรูเนี่ยไว้ตามจุดต่างๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำการเกษตรกันครับก็คือเราจะมองตัวประกันยากนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ในเรื่องของการวางภูมิประเทศต่างๆเนี่ยทั้งเรื่องบ้านทั้งเรื่องต้นไม้ทั้งเรื่องกำแพงอะไรต่างๆเนี่ยบางทีตัวประกันเนี่ยมันเดินไม่สะดวกครับบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการล่าช้าได้นั่นเองนะครับและก็จะทำให้การช่วยเหลือของเราเนี่ยเสียเวลานั่นเองนะครับส่วนอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ quarry นะครับหรือว่าเหมืองหินเหมืองแร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำให้มาฟาร์มในที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่โล่งแจ้งที่แบบว่าโล่งมากๆเลยนะครับสำหรับการวางตำแหน่งของศัตรูนะครับก็จะอยู่ตามบนๆเนี่ยขอบๆเนี่ยแล้วก็มีอยู่ด้านล่างประปรายนะครับแล้วก็ศัตรูส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในใต้ดินนั่นเองนะครับซึ่งพื้นที่ใต้ดินเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะช่วยเหลือตัวประกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเลยเราก็จะมาช่วยในส่วนของด้านบนแถวๆตรงนี้นะครับแล้วก็ขับเฮลิคอปเตอร์ออกมาให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นที่ฟาร์มที่เร็วที่สุดนะก็คือ quarry นั่นเองนะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันที่เร็วนะครับแล้วก็ศัตรูที่น้อยนะครับเพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใต้ดินกันหมดเลยนะครับผมและก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับก็จะมาสาธิตในการช่วยเหลือตัวประกันนะครับว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็วิธีการทำเนี่ยจุดลงจอดของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นจุดไหนด้วยนะครับต้องถูกต้องเป๊ะนิดนึงนะก็คือจุดลงจอดเนี่ยก็เดี๋ยวผมเดินหาแป๊บนึงว่ามันอยู่ตรงแถวๆตรงไหนโอเคประมาณนี้น่าจะเห็นอะไรครับทุกคนเห็นเต็นท์ตรงนี้ไหมครับที่มันจะอยู่ติดกับบ้านตรงนี้เนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็นสถานที่ลงจอดของเรานั่นเองนะครับโดยเราจะกลับลำเครื่องบินนะครับก็คือ จุดที่เราจะลงจากเครื่องบินเนี่ยมันอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมก็คือถ้าเราลงแบบตรงๆอย่างเงี้ย เราจะเวลาออกมาเนี่ยเราอาจจะโดนศัตรูยิงได้นะครับทำให้เราจะต้อง วนเฮลิคอปเตอร์กลับรอบนึงก่อนนะครับแล้วก็เอาหางโผล่ออกไปนะแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าศัตรูจะเยอะหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องระวังพวก sniper ด้วยพี่แกแม่นเหลือเกิน โอเคครับ ศัตรูมีอยู่เล็กน้อยประปรายครับเราสู้ได้อยู่แล้วแล้วก็เราจะใช้เฮลิคอปเตอร์เราเป็น cover ด้วยนะ หันประมาณนี้แต่จริงๆก็คือเราควรจะหันตั้งแต่นานแล้วล่ะตั้งแต่แบบ อ้อมภูเขามาแล้วอะไรเงี้ยโอเคลงเลย มา เจอกันหน่อยดิ ประมาณนี้ แล้วก็เช็คดูครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะ โอเค หิวแป๊บ หนึ่งตัว ในบ้านผมเดาว่ามีหนึ่งแน่เลย โอเคเกิด ไปตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมีตัวประกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงแถวๆเนินนี้ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคฮิวใหญ่ไปเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แล้วก็เตรียมปืนครับช่วยเหลือตัวประกันตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ข้างบนถ้ามีก็ยิงได้ครับตรงนี้แต่ว่าระวัง sniper ดีๆนะ sniper นี่อันตรายมาก patch นี้ โอเค เตรียมยามาด้วยนะกับตรงกับฐานเนี่ยโอเคนะครับหลังจากที่เราช่วยเหลือตัวประกันได้แล้วนะครับก็เดินอ้อมภูเขานี้มา ไม่ใช่ภูเขาดิเรียกว่าอะไรเรียกว่าเนินแล้วกัน อ้อมเนินนี้มานะครับพอดีว่าถ้าเราเดินมาตรงเนี้ย AI เขาติดครับก็ <laughs> คือ AI NPC เนี่ยมันยังเอออยู่นะแล้วเราก็มาตรงนี้เลยตามที่เฮลิคอปเตอร์เราจอดเอาไว้นะครับแล้วเราก็ขึ้นไป แล้วเขาก็จะขึ้นตามแบบนี้นะครับโอเค ขึ้นสักทีกว่าจะขึ้นนี่ล่อไปนาทีกว่าบอกว่าจะมา speedrun ช่วยค่า reputation นี่สรุปก็คือ1นาทีเหมือนกัน <laughs> 1นาทีเหมือนกันนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราช่วยเหลือตัวประกันแล้วเนี่ยเราก็เอาไปส่งที่ฐานทัพเรานั่นเองอันนี้ก็ รอบแรกเนี่ยอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าต้องอธิบายอะไรนู่นนี่นั่นนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาลองอีกรอบนึงนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็จะทำด้วยความรวดเร็วกว่าเดิมนะคิดว่างั้นนะโอเค ตัด แล้วก็นอกจากคำถามที่ว่าทำไมถึงทำ quest ไม่ได้นะครับผมก็ยังมีอีกคำถามหนึ่งก็คือเวลาที่เรารับตัวประกันมาแล้วเนี่ยเอาไปส่งตรงไหนนะครับผมก็คำตอบเลยก็คือลาน helipad ตรงนี้นั่นเองนะครับ2ที่ตรงนี้นะ ก็วิธีการนะครับก็คือ drop เฮลิคอปเตอร์เราลงไปแบบนี้ อ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเฮลิคอปเตอร์นะส่วนสำหรับรถยนต์เนี่ยก็คือบริเวณนี้เลยนะครับก็ขับมาส่งตรงนี้มันก็จะส่ง quest ให้นั่นเองนะครับเอาละครับและหลังจากที่เราเรียนรู้ในส่วนของภาคทฤษฎีกันไปแล้วนะครับว่าเราควรที่จะไปตรงไหนลงจอดตรงไหนแล้วก็ช่วยตัวประกันตรงไหนเดินตรงไหนอะไรแบบไหนนะครับผมก็เดี๋ยวรอบนี้มาสู่ในช่วงภาคปฏิบัติกันนะครับว่าเราจะทำได้รวดเร็วแค่ไหนนะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่เดิมนะครับ helipad แล้วก็เราจะวนไปที่ quarry แล้วก็กลับมาส่งตัวประกันที่ helipad เหมือนเดิมนะครับผมว่าเราจะใช้ เวลาขนาดไหนแล้วก็มีข้อผิดพลาดอะไรกันบ้างนะครับผมไป let's go คือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการทดลองแต่ละครั้งเนี่ยมักจะมีข้อผิดพลาดอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือว่าในเกมก็ตามนะครับมันขึ้นอยู่กับที่เรามันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะรับข้อผิดพลาดนั้นได้ไหมแล้วก็เราจะปรับปรุงข้อผิดพลาดนั้นได้อย่างไรนะครับผมก็ กว่าที่มันจะออกมาเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็ต้องผ่านความผิดพลาดผ่าน error มาก่อนนั่นเองนะครับแม้แต่ในชีวิตจริงของเรานะก็มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการกระทำในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีผิดพลาดอะไรกันบ้างหรือเปล่าแน่นอนว่าในชีวิตจริงเนี่ยหรือว่าในเกมเนี่ยมักจะมีข้อผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาเลยก็คือผมเนี่ยมักจะ ทำนู่นทำนี่ผิดพลาดบ่อยนะครับหรือว่าแม้แต่ในเกมเองเนี่ยก็บางครั้งก็ตายบ้าง เจ็บหนักบ้างหรือว่าไม่ perfect บ้างนะครับผมก็มาลองผิดถูกกันไปนะแล้วเราก็ปรับแก้ไขกันไปนะครับปรับตัวกันไปนะ ใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยเป็นไง โอเคครับสังเกตศัตรูดีๆมีศัตรูอยู่บน sniper sniper ด้านบนนะครับจะช้าไม่ได้นะเดี๋ยวโดนสอยก่อนโอเครีบลงจอดดีกว่า เมื่อกี้โดนยิงไปละ หลบมุมหลบมุม โอเคประมาณนี้แล้วก็ต่อสู้ยิงศัตรูนิดหน่อย โอเคหนึ่งตัว เช็คซ้ายเช็คขวาแต่ที่แน่ตรงประภาคารตรง Watch Tower มีครับหลังเข้า โอเคทันไหมทันอยู่เข้าเต็นท์ ศัตรูในเต็นท์ เคลียร์ ฮิวหน่อยหนึ่งที แล้วก็ ตรงหอคอยครับตรงนี้เราสามารถแทงได้แป๊บหนึ่ง หลบ หอคอยหอคอย โอเคหอคอยมันยิงไม่ได้ ตรงไหนวะโอเคข้างเข้า เรียบร้อย ฮิว โอ้ยิงหนักเหมือนกันนี่หว่า ปืนหลัก โอเคเก็บหนึ่ง ฮิวที ประมาณ2แผ่น โอเคแล้วผมก็จะวิ่งไปช่วยเหลือตัวประกันข้างบนมีครับต้องดูดีๆนะเอาไปช่วยตัวนู้นก่อนดีกว่า เดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมโอเคครับเราได้ข้อพิสูจน์ใหม่แล้วว่า sniper มันยิงลงมาไม่ได้นะครับจุดนี้ ถือว่าดีเป็นความรู้ใหม่โอเคช่วยเหลือตัวประกันหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยครับก็คือเรา save ยาไว้ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็คือถ้าเราเกือบตายเนี่ยเรากดวิตามินได้เลยแล้วเราก็วิ่งแทงได้เลยครับ มันมีเวลาแทงอยู่ประมาณ10วินาทีอะที่เราจะเป็นอมตะได้เลยนะครับ ไป เนี่ยเราก็ช่วยเหลือตัวประกันเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ fly ได้เลย enter vehicle ไม่ใช่ผิดด้านผิดด้านfly vehicle นะครับ กดขึ้นไปตัวประกันขึ้นมาเร็วเราจะไปกันแล้ว เฮ้ย <laughs> ขึ้นช้าจังอะโอเคเดี๋ยว จัดตัวจัดลำใหม่แล้วกันนะ ประมาณนี้โอเค หันตัวเราออกขวานี่ก็ดีเหมือนกัน พอดีว่าเราจะได้ไม่ต้องรับ damage นะ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยวันนี้ เหมือนตัวนั้นจะขึ้นได้โอเคได้พร้อมกัน let's go สวยงามมาก ไป รีบกลับได้แล้ว ศัตรูเยอะมาก แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทุกรอบที่ผมทดลองมานะครับมันจะสู้กับศัตรูประมาณ 4-5 ตัวนะ ถ้าเทียบกับเมืองเอลชาร่าเนี่ยเราต้องสู้กันเป็น10เลยนะครับแล้วก็ไปสู้กับตรงนั้นเนี่ยเราก็เป็น10เหมือนกันนะ แต่ว่าสู้กับที่เนี่ยมันก็จะอันตรายหน่อยตรงที่ว่ามันสามารถเข้าไปชิดตัวเราได้เลยไง แต่ว่าก็ต้องแลกกันชิงไหวชิงพับชิงไหวชิงพริบนะครับผมแลกกัน แต่ว่าตรงนู้นเนี่ยเราสามารถ snipe ได้แต่ว่ามันก็มองศัตรูยากอีกแหละเพราะว่าจุดเริ่มต้นเราเนี่ยมักจะเป็นอยู่ในป่านะครับ ส่วนในทะเลทรายเนี่ยมันก็เริ่มจากไกลๆใช่ไหมมันก็จะแลกกันเรื่องของเวลาอะไรอย่างนี้แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ถ้าเราไปที่ทะเลทรายเนี่ยมันไกลกว่านี้โขเลยครับมันไกลกว่านี้มากเลยนะ ฉะนั้นเลยมา quarry เนี่ยดีสุดแล้วผมว่านะ โอเคลงได้เลย ประมาณนี้นะครับเป็นตัวอย่างของการช่วยเหลือตัวประกันนะแล้วก็ ฟาร์มค่า reputation นั่นเองนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเคและเนื้อหาสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการสอนการหาค่า reputation นะครับหรือว่าค่าความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาค่าเนี่ยไปปลดล็อก quest นะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า quest ของแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนกันไหมแล้วก็ใช้ขนาดไหนในการปลดล็อกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปศึกษาดูเองกันอีกทีนึงด้วยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เทคนิคที่สอนกันไปนะครับว่าฟาร์มค่า reputation นะครับยังไงให้ได้เร็วที่สุดนะครับสรุปเลยก็คือใช้อากาศยานที่เรียกว่า Little Bird นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่กระจอกที่สุดนะครับแต่ว่ามันรวดเร็วที่สุดคล่องตัวที่สุดนะครับในการช่วยเหลือตัวประกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไปฟาร์มที่ quarry นะครับแล้วก็กลับมาส่งที่ฐานเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับกระบวนการนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถูกใจกันหรือเปล่าถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับถ้ามีแจ้งเตือนอะไรเนี่ยผมก็จะกลับไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่ออย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมหน่อยนะพอดีว่าเพิ่งขึ้น1,000 sub มานะเป้าหมายเราเนี่ยยังอยู่อีกห่างไกลเลยนะครับยังไงก็ต้องช่วยขอความช่วยเหลือจากทุกคนด้วยนะครับที่เราจะขึ้นถึงล้าน sub นั่นเองนะครับยังไงขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกัน